อาเชนเป็นไงวะอาเชนอาเชนเป็นไงวะอาเชนเป็นไงวะ อาเชนอาเชนอาเชนเป็นไงวะ อาเชนขอไก่อาเชนขอไข่ อาเชน อาเชนกัดอะไร อาเชนกัดอะไรวะอะไรกันวะ เชนกัดอะไรวะ เชนกัดอะไรวะ เอาขี้ไป ขี้ไปขี้ไปโอ้อาเชนเอาใจเย็น อาเชนใจเย็นเย็นอาเชนใจเย็น อาเชนใจเย็นเย็น เชนใจเย็นเย็นอาเชนใจเย็น อาเชนใจเย็นเย็นอาเชนใจเย็น อาเชน อาเชนใจเย็น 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 เอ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  เชนใจเย็นเชนใจเย็นเชนใจเย็นเย็นเชนใจเย็นเย็น เอ๊ะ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  โอ้ โอ้